ไปนะไปนะอ่ะ อ่ะมารีญา
อัปเดตความรักนิดนึง
Yes
อัปเดตความรักนิดนึงเน
ค่ะช่วงนี้สดใสเหมือน
แน่
าะ
เดิม
นอนค่ะ
เออ
ทะเลที่ว่าเค็มก็หวานไปเลยสำหรับคู่เรา
แน่นอนค่ะทุกอย่างเรียชอบหวานค่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ชอบเค็มเหมือนกันค่ะ
<laughs> ทริปนี้มีเซ็กซี่ด้วยนิดนึงชุดแบบว่ายนงว่ายน้ำเออ
<laughs> แต่ว่า นิดนึง
อวดความแซ่บนิดนึง
มันคือแบบธรรมชาติอ่ะ มันก็ต้องแบบแซ่บนิดนึง
เออ เออ
เค็มนิดนึง หวานนิดนึง มีหลายรสค่ะ
เออพี่สิงห์ห่วงไหมครับแบบว่าใส่
ค่ะ
เออ
ชุดแล้วต้องโพสต์ลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบนิดนึงไหม
<laughs> เออ เขาก็อาจจะแค่แบบเฮ้ยแบบจะลงแซ่บไปไหนถ้า
เอ
เออ
เราแบบเนี้ยแต่ว่า
เซลเซลใช่ไหม
อ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ห่วงหรอกค่ะ
อ่า
ไม่ได้ห้ามไม่
เราแค่
เขา
ต้องเช็คไม่ต้อง
ไม่ได้ห้ามใช่ค่ะแล้ว
ถึงขั้นต้องเอาให้ดูก่อนไหมครับว่ารูปนี้สแกนนี้
สแกนก่อนนะ
ถ้าให้ดูก็จะช่วยเลือกค่ะ
อ่
อ่า
ว่ารูปไหนดี
า
อันไหนแซ่บสุด
อ่า อ่าแล้วพี่สิงห์
เออ
เออเลือกเลือกที่แซ่บสุดไหมคะ
มีไหมคะบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยพี่สิงห์มีพี่สิงห์มีไหม
ของเขาเหรอคะเขาใส่บิกินี่เหรอยังไม่มีค่ะ
เออ เออ <laughs> รออยู่
แต่ว่าคิดว่าถ้าพี่สิงห์แต่ง drag น่าจะแบบหน้าเขาหวานอ่ะน่าจะสวย
เออ
เออเออ
มาก
เออ
เออ
กลัวว่าจะสวยกว่ามาริยาก็ไม่เอาดีกว่า
เราจะไปหยอดไหมเราไปหยอดไปชวนเขาไหมเราไปลองชวนไหม
อยากชวนเออน่าสนใจนะ
เออทำคอนสักหนึ่ง
เออ
เออทำคอนเทนต์ใช่
คอนเทนต์เออ
เออ
เพราะตอนนี้มาริยาอยากขอฝากอะไรด้วยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิด
เออ
YouTube Channel ของมาริยามาริยาลินค่ะ
เออ
ก็จะมีคอนเทนต์อัปโหลดเรื่อยๆค่ะก็แบบไปตาม
เออ
journey กับมาริยาแหละ
จ้ะเกี่ยวกับรักโลก
อาจจะเห็นพี่สิงห์ drag ก็ได้เดี๋ยวต้องรอ
เออ
เออ
ดู
แต่ก็เกี่ยวกับรักโลกอะไรอย่างงี้ด้วยคะหรือว่า
มีด้วยค่ะแน่นอนก็เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของมาริยาแหละ ก็ต้องต้องมีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาอยู่ในนั้นแน่นอน
ทำด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำด้วยกันอันนี้มาริยาทำของมาริยาเองเลยใช่ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีมาแจมหรือว่าอะไร
อาจจะมีแจมแน่นอนใช่
ตื่นเต้นไหมว่าเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยรู้ว่าแบบงานหนักขนาดไหนการที่เราแค่คุยกับกล้องก็ยากแล้วค่ะการที่เราต้องมาไปแต่ละที่เราก็ต้องคิดถึงมุมว่าคนดูจะอยากดูอะไรคิดอะไรแบบ
ค่ะ อืม
เออมันเป็นอีกมิติหนึ่งละค่ะ ซึ่งซึ่งน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ enjoy กับมันมาก
อ่าก็ฝาก subscribe กัน
อะไร
อะไรนะคะ
ซับตะไคร้
subscribe กัน
อ๋อใช่ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
ซับตะไคร้
subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ
เออ เออ
เออ
ตื่นเต้นช่วย
อ่าถามถึง
show support ด้วยค่ะ
อ่าอ่าถามพูดถึงพูดถึงพี่สิงห์หลายคนก็แซวว่าเออพี่สิงห์เขาก็แอบอยากมีน้องเออ
ค่ะ
โมเมนต์เขาเคยบอกว่าเขาอยากมี
มีลูก แต่เออ
เขาโตแล้ว
น้อง
อ๋อใช
อะไรอย่างเงี้ยเขามาเปรยกับเรายังไงบ้างเรื่องนี้
่ ค่ะ เออคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะ
เออ
เออ
คือเหมือนมาเรียเหมือนกันเราก็ตอนนี้อายุสามสิบแล้ว
อืม
มันก็มีบางช่วงที่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราก็อยากมีลูกเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าพอเรามาดูสถานการณ์โลกสถานการณ์สังคมบ้างเราก็แบบคิดหนักเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่ทำให้เราคิดหนักสุดก็คือเรายังไม่ถึงจุดนั้นในชีวิตของเรา
เออ
เมียก็ยังแบบพยายามสร้างตัวเองอยู่พยายามหาทางของตัวเองว่าเราอยู่บนโลกใบนี้ทำไมเราสามารถช่วยสังคมได้ยังไงบ้าง
อ่า
เอ่อก็คิดว่าต้องโฟกัสถึงเรื่องนี้ก่อนนะ เรื่องของครอบครัวของมาริยาในอนาคตก็เป็นเรื่องในอนาคตค่ะ
แต่เขาก็ยังบอกว่าให้เวลาเราอีกประมาณสองสามปีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คุยคุยกันเรื่อยๆค่ะ เราก็ต้องปรับจูนกัน
อื
อืม
เวลาคุยกันเรื่องพวกนี้ซีเรียสไหมหรือว่าเออเป็นคุยขำๆมากกว่าว่า
โอ้ยคิดว่าคุยเรื่องนี้ก็มีทั้ง serious คุยมีทั้งขำเหมือนกันค่ะ มันก็เป็นเกี่ยวกับความฝันน่ะ ครอบครัวของเราอ่ะอืมเราก็ต้องคุยกันอยู่แล้วแหละ บางทีก็ serious แน่นอน
เพราะว่าพี่พี่สิงห์เขาจะเป็นคนไม่ค่อยทันเราเขาจะชอบออกมาพูดว่าเวลาเรายิงอะไรไปเขาจะไม่ค่อยทันเรา
บางทีก็ขำแหละ เราเขาทันค่ะทัน
อ๋อ
เออ
แน่นอนอืม
กังวลไหมคะว่าแบบพออาจจะยังจุดหมายไม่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 ตรงกันอาจจะเป็นจุดที่แบบไม่ขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็คิดว่าในทุก relationship แหละ มันจะถึงจุดหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยเราไปต่อด้วยกันไหม
อ่า
เรายังแบบมีเป้าหมายเหมือนกันหรือเปล่า แต่ของพี่สิงห์กับมารีญาเราก็ยังคุยกันเรื่อยๆค่ะ open communication อืมนอกจากเป็นแฟนเราก็เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ
เออ
ยังไงก็ตามอะไรที่เกิดขึ้นในอนาคต ก็ไม่เป็นไรเราเรามีเรามี connection นี้ที่ที่ที่เราแบบเราเรา grateful มากสำหรับ connection อันนี้อะค่ะ relationship
แต่งก่อนไหมแต่งก่อนไหมล่ะต้องแต่งก่อน
ขอก่อนขอก่อน
ต้องแต่งก่อน
เออยังค่ะ
<laughs> ตรงๆเลยเหรอ
รอรอ
เออ
เออ
ก่อนค่ะใช่อะโฟคือมันมีหลายเรื่องจริงๆในชีวิตที่เราต้องดูอะค่ะอืมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคตจริงๆใช่
เออ อืม อืม อืมแต่ว่ามาริยาก็ยังไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องสร้างครอบครัวอะไร
ใช่ค่ะยังไม่พร้อม
เออพี่สิงห์เขาดูแบบว่าเร้าหรือหรือว่ารบเร้าหรือว่าแบบอินกับเรื่องพวกนี้มากอ้อนขนาดไหน
อ้อนอ้อนไหมอ้อนไหมเออ
นี่พี่ๆได้ข่าวมาจากไหนเนี่ยรู้ได้ยังไงเหรอ
เออ
<laughs>
ถามพี่สิงห์ไงถามพี่สิงห์มาไง
เขาคิดว่าเพราะว่าเพราะพี่สิงห์ก็เหมือนถึงอายุที่เขาแบบพร้อมที่จะ settle down ด้วยเนาะ
<laughs>
<laughs>
ใช่ใช่
ก็ก็ make sense อะแต่เราก็คุยกันเรื่อยๆเขาก็รู้ว่าตอนเขาอายุสามสิบเขาเป็นยังไง
เออ
จ้ะ
เออ
โอ้ยตอนนั้นเขาลุยแหลกมากเลยเขาก็เข้าใจเราแหละว่าเราก็ต้องมี
เออ
moment ที่เราก็ต้องลุยเหมือนกัน
อ่าแต่มามามาริยามีเวลาให้กับพี่สิงห์เหมือนกันไหมคะว่าแบบต้องประมาณเท่าไหร่เราถึงเออจะ say yes นะอะไร
อืม <laughs> เรายังไม่ได้ให้แบบ time frame ค่ะไม่ได้มีเป้าหมายว่าแบบเราต้องแบบจุดนี้จุดนี้เราต้องเราไปเรื่อยๆค่ะดูสถานการณ์
อ๋อ
หรือว่าตอนนี้เหมือนแบบว่าความสัมพันธ์อะโอเคแต่ว่ารอเวลาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
รอเวลาค่ะใช่ค่ะก็คิดว่าแบบทุก
เออ
relationship แหละมันก็จะมีขึ้นลงขึ้นลงเราก็มีปัญหาของเราเราก็มีแบบ happy moment ของเราเราสิ่งที่สำคัญเราแค่ต้องคุยกันกับทุกเรื่อง open แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ไปต่อได้
จ้ะนอกจากงานสิ่งแวดล้อมอะไรนู่นความรักต่างๆงานแสดงเริ่มมีเข้ามาหรือยังครับปีนี้เพิ่งจบเอฟโฟร์
เออมีเข้ามาเรื่อย
มาริยาเพิ่งเพิ่งจบ
ไป
เอฟ โฟร์ ไปค่ะใช่ค่ะแล้วตอนนี้มาริยากำลังโฟกัสกับ Channel YouTube ของมารีญาอยู่อ่าแล้วก็เรื่องสององศาค่ะก็เป็นพิธีกรที่นั่นที่
อ๋อ
เอ แอล ที วี
อ่า
ซึ่งอันนั้นก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลย
มาอยากก็ขอลุยเรื่องสิ่งแวดล้อมก่อนเต็มที่ปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งแวดล้อมต้องมาเรื่อยๆแหละค่ะ
ได้ครับ อ่าเราเรื่องงานก็เดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ค่ะ
ขอถามเรื่องนางงามหน่อยได้ไหมคะ ในฐานะที่เราเป็นนางงามรุ่นพี่อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ
คือมีข่าวที่ว่าเอ่อมีนักการเมือง อดีตนักการเมือง
ๆเออ
เอ่อได้ทำการ
อืม
บอกว่าการใส่ชุดว่าย
ร้องร้องต่อ
อืม
น้ำอืม
ศูนย์วัฒนธรรมอะค่ะ เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำ
อ๋อ ค่ะ
คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
มันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
คิดว่าเขาก็สามารถมีความคิดของเขาแหละว่ามันไม่เหมาะสม
อืม
อืมแต่สำหรับมารีญาเองอะตอนเราดูการประกวดแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ลบหลู่วัฒนธรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการที่เราฉลองและ celebrate ความแตกต่างกันความเป็นของคนคนหนึ่ง
อืม
เอิ่มซึ่งถ้าเราเขาไม่ได้ทำอะไรที่ลบหลู่ชีวิตของเราทำให้คนอื่นเดือดร้อนมารีญาก็ไม่ไม่เห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ควรเป็นปัญหาค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเราก็ต้องต้องถามทุกๆคนเหมือนกัน ถ้าหลายคนรู้สึกว่ามันเออสิ่งนี้มันมันไม่ค่อยดีต่อวัฒนธรรมอ่ะเราก็ต้องมาดูกันใหม่ ไม่ปิดบังความคิดเห็นของใคร
รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนนักการเมืองเขาอยากจะสร้างกระแสหรือว่ามี point อะไรที่อยากจะจุดประกายขึ้นมาพูดในสังคมอะไรหรือเปล่าคะ
<sighs> Who knows?
<laughs>
<laughs> ต้องไปถามเขา
เออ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 แต่ว่าส่วน
ค่ะ
แล้ว
ตัว
แล้วอยากฝากอะไรถึงอะกำลังจะมีการประกวด เอ็ม ยู ในดวงใจ แล้วคนอยากแบบเป็นเราเยอะมากอย่าง
อื มเฮ้ย
cover
ตื่นเต้น
เงี้ยค่ะ
cover
ใช่แล้วเราคิดยังไงบ้างคะว่าแบบ
มากตื่นเต้นมาก
ตอนนี้มีคนเปิดตัวแล้วด้วยนะว่าจะ
เออ
ๆเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ
โคเป็นมาริยา
เออ
ไม่ใช่เธอ
เราจะรอดูนะคะ แล้วเราจะแบบ
เออ
critique ทุกอย่างทุกสิ่งว่าแบบ คือมันยังไม่รู้ว่าจุดของเขาคืออะไรว่า ต้องประกวดเหมือนเราหรือ
ใช่
ใช
ว่าเหมือนใครใช่ไหม
ใช่ต้อง cover เป็นเรา
่
ต้อง cover เป็นเราแล้วเขาจะชนะยังไงอ่ะ
เขาจะแบบว่าจุดที่ไม่รู้อาจจะมีก็อาจจะปกติเพียงแต่ว่ามาในลุคของใครเออ
มันลุคของเราโอ้ยมันตื่นเต้น
cover ครับการ cover แบบเออ
cover คิดว่าการ cover เป็นอะไรที่ชื่นใจมากตั้งแต่ช่วงประกวดอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครแบบใส่ชุดคล้ายๆเราหรือทำอะไรคล้ายๆเรารู้สึกแบบ
อืม
ว้าวแบบแปลว่าเรา
ค่ะ
inspire คนนั้นอะมันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก แล้วถ้าเห็นคนอื่นแบบแต่งตัวเป็นเอิ่ม
มี
my sisters ของ เอ็ม ยู น้ำตาลแนท
อืม อะไรอย่างเงี้ยอ่า
นิ้งใครก็ตามค่ะก็ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันอะ
ค่ะ รู้สึกว่าอยากอยากให้เขาใส่ชุดไหนของหนูมากที่สุดชุดที่จะเป็นประทับใจที่สุดเลยเผื่อเขาจะแบบ inspire ขึ้นมา
เอาจริง ๆนะคะ อยากให้เขาใส่ชุดที่เขารู้สึกมั่นใจมากสุด
อ่า
เออให้เขาสามารถแสดงออกให้เต็มที่อ่ะนั่นแหละทำให้ถ้าเราเห็นว่าเขาสนุกกับมันสดชื่นกับมันดีใจกับมัน เราก็จะสดชื่นและดีใจเหมือนกัน
ค่ะแล้วตอนนี้แม่ปุ้ยได้มีการทาบทามให้มาริยาไปเป็นกรรมการในแต่ละรอบหรือยัง
ใช่
ปีนี้ปีนี้ยังไงบ้าง
ยังเลยค่ะยังเลยยังไม่มีทาบทาม
เออแต่ก็
อยากให้มาริยาฝากถึงน้องๆที่กำลังจะ
หรอ
cover มาริยาในการแข่งขันในเดือนหน้าหน่อย
ค่ะ ค่ะอู้ใครนะคะที่จะเอ่อ cover เป็นมาเรียนะคะ ขอให้สนุกสุดๆกับมันเลยนะคะเอิ่มสำหรับมาเรียเองตอนช่วงประกวดก็รู้สึกเรามีหลายมุมที่อายๆอยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับตัวเองอ่ะ
อ่า
ก็เลยหวังว่าอยากเห็นสิ่งนั้นแหละ
อ่าฝากทำ
ไม่ได้เหมือนเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นตัวของคุณ
ค่ะ
เอาเอาให้สนุกเอาให้shine ออกมา แล้วก็มาเรียจะรอดู
ได้
อ่ะโอเคเนาะโอเคค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ thank you.
insert จ้า